สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกห้า นะครับ ก่อนไป รับชมแนวทางของวันที่ สิบสี่ นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลของวันที่ สิบเอ็ด กันก่อนนะครับ เด่นสองตัวนะครับผมให้ ศูนย์ และก็หนึ่งนะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับผลนะครับ เก้า สอง ห้า เก้า เก้า นะครับในส่วนของเด่นสองตัว ศูนย์ กับหนึ่ง ก็ถือว่าหลุดนะครับ แต่เข้ามาที่เบิ้ลหามนะครับที่ผมให้ระวังไว้นะครับก็มาเบิ้ลเก้า เก้า ล่างนะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับก็ถือว่าหลุดเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับเด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ที่ผมให้ไว้งวดที่แล้วนะครับ ผมให้เด่นไปที่ห้าและก็เก้านะครับแล้วก็ฟันไปที่ห้านะครับ ผลนะครับเก้า สอง ห้า เก้า เก้านะครับก็เข้ามาที่ห้าหลักหน่วยบนแล้วก็ เก้ามาหลักร้อยบนแล้วก็มาล่างนะครับมาคู่ด้วยนะครับมาเก้าเก้านะครับ ในส่วนของชุดสามตัวนะครับก็พลาดไป พลาดไป หลักร้อยนะครับพลาดไปที่หลักร้อยนะครับพลาดไปแต้มเดียวนะครับผมให้ไว้หนึ่งห้าเก้านะครับ ผลมันออกเก้า สอง ห้านะครับก็ผิดไปที่ สองนะครับ ก็เกือบแตกสามตัวนะครับชุดสองตัวก็ไม่เข้านะครับเพราะว่า ชุดปกติที่ผมให้ไว้มันไม่เข้านะครับคู่เลยไม่เข้านะครับแต่ว่าก็ยัง ได้รูดนะครับรูดห้ารูดเก้าของเหรียญลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับก็เดี๋ยวเรามา ตามกันต่อในงวดวันที่สิบสี่นะครับขอให้แนวทางของลาวพัฒนาปกติที่ผมให้มานะครับแล้วก็ให้มาคู่กันกับลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ เด่นสองตัวของลาวพัฒนานะครับ สำหรับ เด่นสองตัวนะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับผมคำนวณที่เก้าและก็ศูนย์นะครับ ผมฟันไปให้ที่ศูนย์นะครับ ในส่วนของ ลาวพัฒนานะครับ ก็ยังต้องระวังเบิ้ลหามนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ มีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะครับ ก็ถ้าตามสูตรยังมีโอกาสมาได้นะครับแต่ส่วนตัวนะครับคิดว่าไม่น่าจะมานะครับสำหรับส่วนตัวของผมนะครับแต่ถ้าตามสูตรยัง ยังให้ระวังไว้ สัก เช่นเดิมนะครับให้ระวังไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะครับ สำหรับชุดคู่เก้านะครับ ก็จะได้ที่เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าเก้านะครับ ชุดคู่ศูนย์นะครับก็จะได้ที่ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด แล้วก็ศูนย์เก้านะครับ ชุดสามตัวนะครับ สามศูนย์เจ็ด แล้วก็สี่ศูนย์เก้า และก็เจ็ด ศูนย์เก้านะครับ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับคำนวณที่เจ็ด สาม และก็ศูนย์นะครับ ชุดสองตัวนะครับฟันไปให้ที่ศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็ศูนย์เก้านะครับ ชุดสามตัวผมฟันไปให้ที่ เจ็ดศูนย์เก้านะครับ และก็สามศูนย์เจ็ดนะครับส่วนตัวนะครับในชุดสามตัวก็ชอบทั้งสามชุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของเด่นสองตัวนะครับเก้าและก็ศูนย์นะครับมาชนกับเด่นสามตัวนะครับคือศูนย์นะครับ ก็ส่วนตัวเช่นเดียวกันนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับของวันที่สิบสี่ส่วนตัวผมชอบที่ศูนย์นะครับ ก็ตามสูตรที่ฟันให้เลยนะครับ แต่เพื่อนๆสมาชิกจะไม่ชอบศูนย์ ตามที่ผมฟันก็ได้นะครับอาจจะมาที่เก้าก็ได้นะครับมีสิทธิ์มาได้ทั้งสองมา สำหรับเด่นสองตัวที่ผมให้ไว้นะครับทุกครั้งผมย้ำเสมอนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับเพื่อนๆสมาชิกจะเลือกตัวใดตัวหนึ่ง ก็ได้นะครับจะไม่เลือกถ้าตามสูตรผมฟันศูนย์อาจจะมาเก้าก็ได้นะครับอันนี้ มีความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ แต่ที่ผมต้องฟันให้คือตามสูตรนะครับ จะเอียงมาทางศูนย์นะครับ ต่อไปสำหรับเด่น ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมก็จะแบ่งปันให้เช่นเดิมนะครับช่วงนี้ก็ยังเดินดีต่อเนื่องนะครับสำหรับเด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ผมก็ยังจะจะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆสมาชิกเช่นเดิมนะครับ สำหรับเด่นสองตัวของลาวพัฒนานะครับของวันที่สิบสี่นะครับ ผมคำนวณได้ที่สอง และก็เจ็ดนะครับ ผมฟันให้ไปที่สองนะครับ สำหรับเด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ผมก็จะจับคู่ชุดสามตัวแล้วก็ชุดสองตัวให้เช่นเดิมนะครับ ชุดสามตัวนะครับก็จะได้ที่สอง เจ็ด เก้า แล้วก็สอง เจ็ด ศูนย์ และก็สอง เก้า ศูนย์ และก็เจ็ด เก้า ศูนย์นะครับสำหรับชุดสามตัวเอ่อชุดสามตัวก็จะได้ที่สี่ชุดนะครับ สี่ชุดเช่นเช่นเดิมนะครับสำหรับชุดสองตัวนะครับผมก็จะจับให้นะครับก็จะเป็นสอง เก้า ส องศูนย์ เจ็ดเก้า และก็เจ็ดศูนย์นะครับ ก็จะได้ที่สี่ชุดนะครับเช่นเดียวกันกับชุดสามตัวนะครับ ขอให้แนวทางของวันที่สิบสี่นะครับมาทั้ง ให้มาทั้งสอง ทั้งสองแนวทางนะครับ แล้วก็มาคู่กันด้วยนะครับขอให้มานะครับเพราะงวดเพราะของวันที่สิบเอ็ดมาแค่ มาแต่สูตรลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับแต่สูตรปกติที่ผมให้หลุดไปนะครับ ก็สำหรับชุดสองเก้านะครับในตัวฟันไม่มีนะครับชุดสองศูนย์ในตัวฟันก็ไม่มีนะครับเจ็ดเก้ามีนะครับเจ็ดเก้า เจ็ดเก้ากับเจ็ดนะครับแล้วก็เจ็ดศูนย์ก็อยู่ในตัวฟันเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของชุด จับคู่สามตัวนะครับเจ็ดเก้าศูนย์นะครับมาชนกันกับ ชุดที่ผมฟันไว้ให้นะครับ มาชนกันที่เจ็ดศูนย์เก้านะครับในส่วน ของชุดสามตัวนะครับไม่แน่นะครับอาจจะมาสามตัวนะครับ อันนี้ ก็ มีโอกาสมาได้นะครับแต่ก็ย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ ผมเป็นเพียง ผู้นำแนวทางมาวิเคราะห์ ความน่าจะเป็นมาให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับยังไงเพื่อนๆสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ก่อนนำไปใช้นะครับ สำหรับส่วนตัวผมนะครับแนวทางที่จะนำไปใช้นะครับส่วนตัวนะครับผมเน้นย้ำนะครับให้นำไปรูดเป็นสิบเก้าประตูนะครับจะมีโอกาสลดความเสี่ยงได้นะครับ จะเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆสมาชิกนะครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆสมาชิกจะนำไปใช้นะครับส่วนตัวนะครับถ้าผมนำไปใช้ผมจะนำไปรูดเป็นสิบเก้าประตูนะครับ ก็สำหรับแนวทางของลาวพัฒนาวันนี้นะครับผมสรุปครบถ้วนให้เช่นเดิมนะครับ ก็ขอให้แนวทางในงวดวันที่สิบสี่นะครับ เดินขอให้เดินต่อนะครับทั้งสองสูตรเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจแล้วก็กดแชร์ทางช่อง ไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับในทำแนวทางคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆในทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกเฮงๆรวยๆนะครับสำหรับ กับแนวทางของลาวพัฒนานะครับของวันที่สิบสี่ กุมภาพันธ์หกห้านะครับขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ